นักเรียนคะวันนี้เราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องการลำเลียงน้ำของพืชนะคะ ทีนี้เราต้องเกริ่นก่อนว่าพืชนี่มันสร้างอาหารเองได้ใช่ไหม แต่ว่ามันสร้างน้ำเองได้ไหม ไม่ได้ ฉะนั้นมันต้องดูดูดซึมน้ำจากดินขึ้นมาสู่ส่วนต่างๆของร่างกาย มันดูดซึมผ่านอะไรคะอันแรก
ลา
ราก รากดูดซึมขึ้นมาใช่ไหมคะ จากนั้นลำต้นจะมีหน้าที่ลำเลียงน้ำที่รากดูดซึมขึ้นมาไปให้ส่วนต่างๆของพืชนั่นเอง ซึ่งเราจะมาดูว่าการทำงานของมันในการดูดซึมน้ำและแร่ธาตุเข้ามาสู่ส่วนต่างๆของพืชนี้เป็นยังไงด้วยการทดลองวิทยาศาสตร์วันนี้ โอเคไหมคะอ่าวัสดุอุปกรณ์วันนี้นะคะ ก็จะมีสีผสมอาหารอยู่สองสีคือสีอะไรกับสีอะไร สีอะไร กับสี อ่าสีแดงนะคะ ทีนี้ก็จะมีแก้วน้ำในการใส่สีแล้วก็ อันนี้เรียกว่าผักอะไร อ่าผักกาดนะคะ เราจะเอามาใช้ในการทดลองการลำเลียงน้ำนั่นเองนะคะ นักเรียน นักเรียนคะจากที่เราทิ้งไว้นะคะ เป็นเวลาหนึ่ง หนึ่งวันใช่ไหมคะหนึ่งวันนะไม่ใช่หนึ่งคืนนะหนึ่งวันเลยใช่ไหมคะ ผลการทดลองมันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะหนึ่งคือพืชเป็นยังไงเปลี่ยนสีนะคะสองก็คืออ่าระดับของน้ำภายในแก้วลดลงเพราะว่าเราขีดไว้ใช่ไหมคะมันไม่ได้อยู่ในระดับที่เราขีดไว้แสดงว่าพืชมีการยังไงคะอ่าดูดซับน้ำเข้าไปใช่ไหมคะอันนี้ก็คือหลักการทำงานของพืชนั่นเองนะคะในการดูดซับน้ำโดยที่ลำต้นมีหน้าที่ในการลำเลียงน้ำนั่นเองนะคะอ่ามีของใครบ้างใบเปลี่ยนสีดูซิเออดูซิดูของตัวเองสิคะอืมเป็นยังไงบ้างอืม